มาค่ะ วิธีการเกล้านะคะ หลังจากที่เรามัดช่อผมรวบตึงขึ้นไปแบบนี้แล้ว เราก็จะผลักช่อผมเนี่ยค่ะ ไปไว้ด้านหน้าหวีให้เรียบ ไม่ต้องยีเหมือนเมื่อตอนกลางวันแล้วนะคะ ถ้าเกิดเราจะใส่ช้อง ใครที่ไปหาช้องมาได้แล้ว หรือว่าโดนัท ได้แล้วนะคะ ไม่ต้องยีละ มัดเสร็จก็ ผลักช่อผมไปข้างหน้า กระจายผมให้แบนๆให้แบ เนี่ย อย่างนี้เสร็จแล้ว ใส่ใส่ช้องเนี่ยค่ะ ทับช่อผมที่เรามัดเนี่ยเข้าไปครึ่งหนึ่งนี่นะ ครึ่งหนึ่งของ ของของก้อนผมตรงเนี้ยเนี่ยวางทับ ช่อผมที่เรามัดแบบนี้นะคะแล้วก็ติดกิ๊บให้แน่นๆ เวลาติดกิ๊บ ขากิ๊บอีกข้างหนึ่งอยู่ที่ช้องผมขากิ๊บอีกข้างหนึ่งเกี่ยวผม จริง ให้ชิดโคนเลยเนี่ยเกี่ยวไปเลย ดันลงไปลึกๆรอบๆเลย แล้วลองขยับดู อย่าให้มัน อย่าให้มันหย่อนให้มันแน่นๆ ติดไปหลายๆตัว อันนี้เขาเรียกว่าเสริม เสริมช้องผมหรือว่าใส่ก้อนโดนัทนั่นเอง นี่นะคะเนี่ย นี่เนอะ เนี่ยเสร็จแล้วก็เราจะตะกุยผมด้านหน้าที่เรา เอาไปไว้อะค่ะกลับมา อย่างนี้ เห็นไหม มันก็จะสูงทุย แล้วเราก็ค่อยๆหวี ค่อยๆหวีให้เรียบเลย หวีทับคลุมช้องผมที่เราใส่ไว้เลย มันก็จะกลาย ของใครที่ผมยาวมันจะมีปลายตรงนี้เหลือไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรจับคุม คุมช้องออกมาปั้นให้ก้อนกลมอย่างนี้แล้วก็เมื่อกลางวันที่เราทำไว้ กิ๊บสองตัวเกี่ยวยางหนึ่งเส้น ใช้กิ๊บดำสองตัวอย่างนี้ นี่นะคะ เอามาติด ติดแนวนี้แหละที่เราหวีคุมช้องผมมานี่แหละ ติดด้านขวาติดด้านซ้าย จะง่ายกว่าที่เราทำเมื่อกลางวัน เมื่อตอนบ่าย อ้อมมาติดฝั่งนี้ นี้นะคะ ถ้ากลัวไม่แน่นก็เอากิ๊บเนี่ยเสียบซ้ำ หนังยางเข้าไปอีก นะคะจะได้แน่นๆสักสองตัวอ่าเสร็จแล้วปลายที่เหลือเนี่ยค่ะ ปลายที่เหลือ ของใครเหลือน้อยก็สามารถเก็บน้อยๆได้เลยของใครเหลือมาก ก็ม้วนเข้าไป ม้วนเข้าไปอย่างนี้เนี่ยพันใส่นิ้ว นะคะพันใส่นิ้ว แล้วก็ ติดกิ๊บ พยายามให้เล็กๆเล็กกว่าข้างบนนะ ติดกิ๊บเลย อันนี้เป็นก้าวง่ายๆเลยติดสวนกันนะคะเสียบซ้ายเสียบขวา ไม่แน่นก็ติดให้แน่น จากนั้นเห็นไหมพอติดเสร็จแล้วฉีกฉีกให้มันโค้งขึ้นมา มันจะได้ดูหวาน ให้โค้งขึ้นมานิดนึงอย่างเงี้ยค่ะส่วนเครื่องประดับเราจะติดตรงนี้ เห็นไหม เครื่องประดับติดอยู่สองจุดติดตรงนี้จุดหนึ่งแล้วก็จุดหน้า นะคะจุดหน้าจุดหนึ่งเนี่ย จุดตรงนี้นะคะจะเป็นเพชรเป็นกิ๊บเล็กๆก็ได้ติดตรงนี้นะคะเนี่ย ก็จะประมาณนี้ นะคะ นะคะโอเคนะคะลองทำดูนะใครทำดู ใครทำเสร็จแล้วก็ลองส่งรูปให้ดู